ภาพคฤหาสน์หรูของฮาย อาภาพรค่ะ ตัวจริงนั้นรวยมาก ถือได้ว่าเป็นนักร้องสาวสวยมากความสามารถอีกคน เชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นหน้ากันอย่างดีแล้วค่ะสำหรับสาวฮาย อาภาพร วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมคฤหาสน์หรูของเธอคนนี้จะสวยงามขนาดไหน เรามาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ทรงคุณค่าของวงการเพลงค่ะสำหรับสาวฮาย อาภาพร โดยชื่อจริงของเธอชื่อว่าจันเพ็ญคงประกอบ เธอเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวสวยที่มีเอกลักษณ์ในน้ำเสียงและการ entertain อย่างมาก โดยเจ้าตัวปัจจุบันนี้อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้วล่ะค่ะ เริ่มเข้าสู่วงการเพลงจากการที่เธอไปประกวดร้องเพลงในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ในเวทีคนเก่งของแม่ ตอนนั้นอายุ สิบแปด ปีค่ะ ก็ได้สมัครเป็นนักร้อง เริ่มจากการเป็นหางเครื่อง เป็นนักร้องขั้น เวลาไปประจำวงเพลงเนี่ยของบริษัท Boxing Sound เราก็มีโอกาสได้เพลงของพุ่มพวง คุณแม่พุ่มพวง เป็นไอดอลของเธอในสังกัดนั้นด้วย ก่อนที่เจ้าของบริษัทจะเห็นแววของเธอ แล้วก็ให้ไปลองบันทึกเสียง เจ้าตัวร้องเพลงแปลงแนวตลก ก่อนที่เวลาจะดำเนินมาและได้ออกเทปในเพลงน้ำตาหล่นปนน้ำเหล้าจึงทำให้เธอประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลย ซึ่งหลังจากนั้นก็มีผลงานเพลงออกมาให้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆค่ะ ในวันนี้เราไม่พลาดพาทุกท่านมาส่องบ้านหรูของเธอ บอกได้เลยนะคะว่าทุกซอกทุกมุมนั้นโอ้โห มีความหรูหราอลังการมาก เป็นยังไงเรามาชมภาพบ้านของเธอที่สร้างจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองไปพร้อมๆกันค่ะ